น้องเคยเห็นช้างเป่าช้างตัวใหญ่ไม่เบา ไอ้ที่ขาวขาวเขาเรียกงา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับช่อง
Endure ครับ
Endure นะครับผมวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรครับพี่
วันนี้เราจะมาทำอาหารจีนครับ
อาหารกิน
ครับ
จีนอะไรพี่
จีนเตี๊ยะ
เจ๊ะกินเลยครับ <laughs> ครับผม
วันวันนี้นะครับ เราจะมาทำปลากระพงต้มผักกาดดองครับ ถ้าเราไปซื้อตามภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารยังไงเนี่ย มันจะราคาค่อนข้างสูง
ราคาสูงมากเลยพี่จริงๆใช่แต่วันนี้พวกเราจะมาทำในราคาที่
ใช่ ไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำ
ใช่ผมตีให้เลย
จากการ จากการคิดคำนวณคร่าวๆตอนซื้อนะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ ร้อยเจ็ดสิบบาทร้อยแปดสิบบาท อ่าเขาว่ากันว่าเป็นอาหารจีนเป็นอาหารทางเสฉวนครับเป็นปลากระพงต้มผักกาดดอง
ใช่ ใช่ครับ
เราจะมาทำให้มันคล้ายที่สุดว่ารสชาติมันจะอร่อยไหม
ถ้าอยากรู้ว่าพวกเราทำยังไงนะครับผมไปไปรับชมได้เลยครับ
มาถึงขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เราก็แล่ก้างแบะหัวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ล้างให้สะอาดอย่าให้มีเลือดนะครับ เดี๋ยวน้ำซุปมันจะขุ่น ที่เหลือก็คือใส่น้ำส้มสายชูครับ แล้วก็เอามือเคล้าให้ทั่ว เคล้าให้ทั่วนะครับ ระวังก้างตำนะครับ เคล้าให้ทั่วให้มันดับความคาว
ข่าวอะไรพี่
เหมือนกลิ่น อันนี้นะครับ หมักทิ้งไว้ห้านาทีพอครับไป อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการแล่เนื้อปลานะครับ เมื่อกี้เราเป็นการดับคาวของก้างปลานะครับ เพื่อเอาไปทำน้ำซุปนะฮะ นี่ก็แล่ แล่
ดูทรงแล้วมีดคมมากเลยเชฟ
นี่ครับ เราหั่นมาก็จะรวมไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการหมักครับ อันนี้ถึงขั้นตอนการหมักเนื้อปลานะครับ อันดับแรก ไข่ขาวครับ เกลือครับ ปรุงรสชาติ แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ เยอะไป แต่ไม่เป็นไร
เพราะว่าอะไรครับ
ผมเอาออกได้ ที่เหลือหมักเลยครับ
ซอสเค็มแต่ดี
ดีแต่เค็ม
โอ้โหถนัดมุกแบบเนี้ย มุกแบบเนี้ยแค่เล่น หมักทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาทีนะครับ ไปครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ซอยพริกไว้ก่อนเลยนะครับ ขิงเราจะหั่นไว้สองแบบนะครับ คือหั่นแว่น กับสับละเอียดนะครับ หั่นแว่นนี่เราจะเอาไปคั่วกับก้างปลาหัวปลานะครับ เพื่อให้มันแบบ มีกลิ่นของขิง เนี่ยแบบนี้นะครับ ต่อไป ต่อไปเราจะหั่นขิงสับละเอียด เพื่อเอาไว้ใส่ใน ต้มแกงของเราเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันก่อนเลยครับ อุ้ย
ไอ้ชี้ยเดี๋ยวมาถือแทนกูก่อนดิ
พอเราใส่ก้างปลาไปแล้วนะครับ เราก็จะต้องใส่ขิงหั่นแว่นลงไปด้วยนะครับ ดับคาวครับ แล้วก็เพิ่มความหอม ที่เหลือก็ทำให้มันสุกเลยครับ นี่ครับ คุณจะเริ่มเห็นว่าความแห้งๆแล้วนะครับ ไฮไลท์ครับเหล้าจีน เหล้าจีน
เชี่ยโดนขา
โอเคครับเราก็จะทำให้เหล้ามันระเหยออกไปให้หมดก่อนนะครับ จากที่เราผัดไปสักพักหนึ่งนะครับห้าทีสิบนาทีเราก็เติมสต๊อกไก่ลงไปครับ ทิ้งไว้เลยครับสิบห้านาทีแล้วมาดูกันใหม่ครับ
Two thousand years later.
ขั้นต่อไปตำกระเทียมนะครับ ต่อไปใช้พริกชวงเจียนะครับ แต่ว่าบางที่ก็เรียกว่าฮาวาเจียวนะครับผมก็ไม่มั่นใจแต่ผมอันนี้อันนี้ก็อ่านตามชื่อแล้วกัน ใส่ไปชาเยอะลิ้นชามากใส่ไปตามชอบ อันนี้ผมซื้อที่แมคโครครับร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆครับเกือบเกือบถึงร้อยห้าสิบประมาณนี้
แต่มันเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากครับ
มันมันใช้ได้หลายรอบความเป็นจริงเราใช้นิดเดียวผมว่าใช้ไม่น่าเกินห้าบาทหรอกครับ
รับรองว่าลิ้นชาแน่นอนครับงานนี้
อ่าอันนี้เราเราก็คือ
บดเลยครับ
บด
หน้าตาจะคล้ายพริกไทยแต่สีสีแบบชมพูชมพูแดงๆนะน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่ปลาที่เราหมักเอาไว้ครับเนื้อปลาต้องแยกกับน้ำซุปนะครับน้ำจะได้ไม่ฝุ่นเพราะมีไข่ขาวแป้งเปิ้งอะไรเงี้ยนะครับพอปลาเริ่มสุกพอดีพอดีนะครับเอาแบบตึงๆพอนะครับ นี่ครับ สวยงามเด้งๆเราก็เสด็จเลยครับ เราก็จะเอาหัวปลาก้างปลาอะไรที่เราต้มน้ำไว้นะครับ คือถ้าคว่ำก็เลยแค่นั้นเองขั้นตอนแรกนะครับ ใส่กระเทียมถุยใส่น้ำมันกระเทียมครับ บับ ขิงครับขิงนี่คือขิงสับละเอียดนะครับหน้าตาคล้ายกระเทียม นี่ครับ แล้วก็ผัด ตบด้วยพริกครับ ผักกาดดองครับ
นกขี้ใส่หัว
พริกชวงเจียงครับชวงเจียง ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะตักน้ำซุปที่เราต้มไว้นะครับ ราดเลยครับ เสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เราจะปรุงด้วยน้ำตาลนะครับด้วยน้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะ
ใช่ครับเพื่อให้รสชาติไม่โดดครับ
อ่าให้เอาไปตัดหวานนิดนึงใส่น้ำตาลไปตัดหวานนิดนึง
ครับ แล้วก็เกลือครับเกลือครับเกลือนิดหน่อยครับตอนนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของ ผู้ชมนะครับว่าชอบรสชาติแบบไหนอะไรยังไงของผมอ่ะซื้อผักกาดดองมาค่อนข้างที่จะรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วผมก็เลยไม่ใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มนะครับแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มได้
ก็คือถ้าอยากเปรี้ยวเพิ่มก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเพิ่ม
ใช่ครับ
อ๋อครับเพราะแต่ละร้านผักกาดดองมันเปรี้ยวเค็มมันต่างกันไง
ใช่ครับผม พอเดือดเสร็จแล้วอ่ะ เราก็ จะเอาเนื้อปลาที่ลวกไว้อ่ะ ใส่ชามแล้วก็เอาซุปอันนี้ราดครับก็จะเป็นเมนูปลากระพงต้มผักกาดดองครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เป็นการชิมนะครับ ทำยาวนานมาก
ตั้งแต่กี่โมงพี่
ตั้งแต่เที่ยงวันตอนนี้
เที่ยงคืน
ยังครับตอนนี้หนึ่งทุ่มครับเกือบหนึ่งทุ่ม ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับอัตราส่วนผมอยากให้ทุกคนลองกะกะเอาเองนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมว่าไม่ยาก ปรุงนิดปรุงหน่อยไม่ยากครับ เดี๋ยวชิมกันเลยดีกว่าครับ
มา
นี่ครับ
ว้าว
<laughs>
รสชาติแห่งความรักครับ
มึงเล่นอะไรกัน
เปล่าครับ
สำหรับผมนะเนื้อปลาเด้งน้ำซุปเนี่ยจะเหมือนเหมือนต้มผักกาดดองทั่วไปเลยแต่ว่าจะมีกลิ่นหอมของไอ้พริกชวงเจียงเนี่ยมันจะแบบอารมณ์เหมือนคุณกินหม่าล่าเลยลิ้นจะชาชาสำหรับผมคือโอเคผมชอบต่อไปเป็นเป็นพี่มาร์คเลยนะครับเป็นพี่มาร์ค
เล่นเกมเหรอพี่มาปังฉุบกันมา
เอาอีกแล้วครับ
แค้นแค้นต้องชำระ
เอาอีกแล้วครับ
แค้นต้องชำระ
เล่นเกมอะไรบอกก่อน
ปังฉุบมา
ปักพิงฉุบ
มา
มามามาดิมา
ชุมชุมเดียวนะ
อ่ามา
ชุม อะชุมอะไร
ชุ่ม
วะมามามา
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้หนึ่งสองสามหนึ่งเอาดิหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาหนึ่งสองสาม แพ้อีกแล้ว
ใครแพ้อมตีน
ไม่ไม่ใช่ ใครใครแพ้เดี๋ยวเทปหน้ารู้กัน
ใครแพ้เดี๋ยวเทปหน้ารู้กัน
ไม่ได้
เดี๋ยวเทปหน้ารู้กัน
เมื่อกี้ใครแพ้วะ
ไอ้อ๋อ มันมีกล้องอยู่
เอาชิมชิมคนชนะชิมไป
ไหนๆขอขอชิมน้ำซุปก่อนนะ
อร่อยไหมพี่
อร่อยไหม
อืมเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอะไรพี่
อะไรอะไรเปรี้ยวครับอะไรเปรี้ยว
กินตัวกูเนี่ย คือรสชาติของน้ำซุปนะครับ ที่ผมชิมไปเนี่ยผมว่ามันกินแล้วมันสดชื่นความรู้สึกผมอะกินแล้วมันมันสดชื่นมันเหมือนแบบ เหมือนพวกสมุนไพรนิดๆเลยอะ
อืมหอมหอม
คือแบบถ้าคนกินอาหารไม่ลงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าซดอันเนี้ยดีครับมันกินแล้วมันสดชื่นดีนะแล้วก็ มันจะมีความเผ็ดของพริกอะไรนะที่เรียกยากๆหน่อยอ่ะ
ชวงเจียงครับชวงเจียง
อาชวงชวงเจียงเนี่ยไอพริกชวงเจียงเนี่ยผมชอบนะกินแล้วมันแบบ
ชัวร์ชัวร์
เอา โอเคต่อครับต่อต่อ
ต่อต่อครับต่อครับ
คือคือผมกินแล้วแบบมันซ่าๆลิ้นดีอะครับ
สำหรับคนที่กินอาหารไม่ลงใช่ไหมจะกินได้
อืม
อันนี้รวมถึงคนตายใช่ไหมฮะ
ก็คือสำหรับผมผม ผมว่าอร่อยอยู่ครับอร่อยเลยดีกว่าไม่ใช่อร่อยอยู่อร่อยครับ
ความเผ็ดระดับไหนพี่
คือ ตอนแรกอะมันยังเผ็ดไม่มากก็เลยตัดสินใจว่าให้ใส่พริกนั่นน่ะที่ชื่อเรียกยากๆอ่ะอ่าชวงชวงเจียงอ่ะใส่เพิ่ม
ชวงเจียงครับชวงเจียง
พอใส่เพิ่มปุ๊บก็แซ่บเลยคราวนี้
แซ่บเลย ชัวร์ชัวร์
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อาริโกโตไซมัส
ชอบ
ชอบชอบ
ชอบ
ชอบบทบาทคนญี่ปุ่น
อืมอร่อยมากเลยพี่
ชอบอะไรแบบนี้
ยังยัง อืม หอม
อะไรหอม
อะไรหอมครับ
อะไร
ผักครับ
อ๋อผักกาด
อากาศ
อืมผัก
แต่นี่ผักกาดดองไม่ใช่ผักกาดหอม แต่เอา
ขอคำหนึ่งโอชิสเน่ เอาใหม่
โอเคครับ งั้นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
ที่สำคัญนะครับ
และอย่างที่สำคัญนะครับ อย่าลืม subscribe ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ
เอามาคนไทยเอามา
พอเลย